ฮัลโหลทุกคน สวีดัสสวัสดีจ้า มาพบเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้กับช่องแม่จ๋าพาเพลิน มาทุกคนมา วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาเดินนะคะ ในบรรยากาศหิมะละลายแล้วเด้อ หิมะละลายแล้วเด้อนะคะ พาร์คที่แม่จ๋าพามาเดินกันบ่อยๆนะคะ คลิปก่อนนี้หิมะยังขาวโพลนอยู่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้หิมะละลายแล้วจ้านะคะ แต่ก็ยังหนาวอยู่นะคะ เราออกมาเดินกันอีกแล้วค่ะทุกคน เดินมายังไม่ถึง 100 เมตรนะคะ ออกจากบ้านมายังไม่ถึง 100 เมตร เหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ว ไปทุกคนไปดูบรรยากาศกันจ้า ไปจ้ะทุกคน ก้าวขาเดินกันค่ะ ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายให้ร่างกายได้มีการขยับเขยื้อนหลังจากที่เรานั่งกดโทรศัพท์ นั่งใช้โทรศัพท์ นั่งไลฟ์ นั่งคอมเมนต์ นั่งตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ อยู่ใช้เวลากับโทรศัพท์มาเยอะแล้วในแต่ละวันนะ ต้องหาเวลาออกมาเดินบ้าง ขยับเขยื้อนร่างกาย ออกมาสู่โลกภายนอกกันบ้างจ้านะคะ วันนี้มาในบรรยากาศที่หิมะละลายแล้วทุกคน ตอนนี้หิมะที่เห็นขาวๆ ตอนแม่จ๋าพาเดินนะคะ ตอนนี้ละลายไปหมดเรียบร้อยนะคะ กลับคืนสู่สภาพเดิมนะคะ หญ้าเยอะก็เห็นสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ นะ เขาทนความหนาวได้ดีนะคะ ทนความหนาวได้ดีทุกคน อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสวนที่เป็นพาร์คเป็นสวนที่ทางหมู่บ้านของแม่จ๋าเขามีไว้นะคะ ให้คนออกมาเดินออกกำลังกายกันเนาะนะคะ เราก็ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแม่จ๋าก็ลงคลิปให้ดูอยู่บ่อยๆนะคะ แม่จ๋าก็จะมาเดินอยู่แถวนี้แหละค่ะ แล้วก็ทั้งไม่ว่าจะเป็นหน้าซัมเมอร์หรือไม่ว่าจะเป็นหน้าวินเทอร์นะคะ ก็จะเห็นภาพนี้บ่อยๆ สวนนี้บ่อยๆนะคะ ไปเราดูไปด้วยกันเรื่อยๆ มันก็อาจจะยังดูไม่ค่อยสวยหูสวยตามากสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหิมะมันเพิ่งจะละลายลงไป แล้วก็ใบมงใบไม้ต้นหญ้าก็จะโดนหิมะทับถมไป มันก็จะเป็นแบบว่ายังไม่ดูสตรองสักเท่าไหร่นะคะ ยังดูอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ตายนะคะ ไม่ตาย แล้วก็ใบไม้นะคะ ที่ร่วงจากต้นไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนะคะ ไม่นานแล้วนะคะ ไม่นานเราก็จะกลับมาคืนสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ไอ้ <laughs> ช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็เดี๋ยวอะไรต่อมีอะไรก็เริ่มกลับมาสดชื่นอีกเหมือนเดิม นะคะเดี๋ยวก็กลับมาสดชื่น สดใสสวยงามกันอีกเหมือนเดิม เดินไปทางไหนก็จะเห็นดอกไม้ ดอกหญ้า นะคะ มองไปทางไหนก็จะเขียวเขียวสดชื่นนะคะ สีสัน ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีสันจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นเอง แล้วก็สีสันจากที่ ผู้คนนะคะ ในแต่ละบ้านเรือน เขาจะ ปลูกนะคะ เขาจะปลูก ดอกไม้เขาจะพยายามทำ บริเวณบ้านให้ดู สวยงามด้วยสีสันของดอกไม้ ต้นไม้ต่างๆ ในช่วงฤดูหน้าร้อน นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะได้เห็นภาพพวกนั้นกันอีกแล้วค่ะนะคะ ในแต่ละฤดูกาลก็จะมีอะไรที่ สวยงามแตกต่างกันไปเนาะทุกคนเนาะนะคะ ตามฤดูกาลนะคะ สวยแตกต่างกันไปตามฤดูกาล ดู มันก็จะมีน้ำขังอยู่พอสมควร เพราะว่าก่อนหน้านี้หิมะเยอะมากเลย หิมะเยอะมากแล้วหิมะละลายมันก็เป็นน้ำนะคะ มันก็เป็นน้ำดังนั้นบางทีพื้นดินมันก็ซึมซับน้ำได้ไม่ทัน มันก็ยังเจิ่งนองอยู่ โอ้แม่จ๋าเหนื่อย <laughs> แม่จ๋าเหนื่อย <sighs> นะคะ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมชาติทางฝั่งยุโรปนะคะ ของเราก็จะประมาณนี้ วันนี้แม่จ๋าก็มาเดินกับสุดหล่ออีกแล้วค่ะ แม่จ๋าก็มาเดินกับสุดหล่ออีกแล้วค่ะ <laughs> Jeg sagde i dag jeg går tur med smuk mand, pæn mand, en pæn mand. สวยงาม บ้านหลังนี้ก็สร้างหลังใหญ่กำลังสร้างยังไม่เสร็จนะคะ เริ่มสร้างแม่ใจเห็นเขาแบบว่าเขาทำเหมือนคนเดียวเลยนะเหมือนเจ้าของบ้านทำเอง <laughs> นะคะ อยู่ทางนี้ก็ดีอย่างนะทุกคน ผู้คนส่วนใหญ่ทางเนี้ยนะคะ ส่วนมากเขาจะทำอะไรแบบว่า ทำเองซะเยอะเลยนะทำเองแบบว่าไม่ค่อยได้จ้าง ไม่ค่อยจ้างนะ ทุกคนไม่ค่อยได้จ้าง แต่ก็มีนะที่เขาจ้างมาทำนู่นทำนี่ แต่ส่วนมากเขาจะทำกันได้นะคะ ทำบ้านทำห้องต่อเติมห้องทำพื้นทำอะไรอย่างเงี้ย นะคะเขาจะทำกันเองนะทุกคน เพราะว่า หนึ่ง นะค่าจ้างค่าแรงนะคะในการที่เราจ้างคนมาทำอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างราคาสูงค่ะที่นี่ค่าแรงสูง เนาะคนที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็ จะเรียนรู้แล้วก็ทำ เองนะทำเอง สดชื่นค่ะตอนนี้ ลืมบอกไปนะคะวันนี้บรรยากาศตอนที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นตอน ใกล้ๆจะเที่ยงแล้วนะคะทุกคนพระอาทิตย์ไม่มีนะเพราะวันนี้อากาศเป็น ครึ้มๆฝน ไม่มีพระอาทิตย์ค่ะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเดินกันต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะ จบไลฟ์กันไว้ก่อนจบคลิปกันไว้ก่อน โอเคค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ไม่เอายาวไม่เอายาวเนาะเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อนะ ดูนานเดี๋ยวโอ้ยน่าเบื่อจังนานจบจังเลยอะไรอย่างนี้ นะคะ เพราะว่า ในคลิปก็ไม่มีอะไรมองไปก็เป็นสนามหญ้าเขียวๆกับต้นไม้สีน้ำตาล เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจบกันไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอตัวล่ำลากันไปก่อนมีความสุขทุกท่านทุกคน ขอให้ปังๆค่ะ เหนื่อยมากเลยตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย